โกนเซินเปลี่ยนเส้นทางกระทันหันเข้าอีสานเหนือประเดิมคืนนี้ สิบเอ็ดถึงสิบหก กันยายนประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศกอนช เดี๋ยวเราจะมาดูในด้านของการประกาศจากกองอำนวยการน้ำแห่งชาติกันก่อนนะครับซึ่งแจ้งเตือนเป็นฉบับที่สิบในเรื่องของการเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงน้ำหลากดินถล่มน้ำล้นทางระบายน้ำน้ำล้นอ่างเก็บน้ำและน้ำล้นตลิ่งจากอิทธิพลของร่องมรสุมกำลังแรงที่พัดผ่านภาคเหนือทางตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือในตอนนี้นะครับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังแรงอย่างต่อเนื่องประกอบกับในช่วงนี้พายุโซนร้อนโกนเซินบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลางคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามทางตอนกลางบริเวณเหนือเมืองดานังในช่วงวันที่ สิบสอง จนถึง สิบสาม กันยายนคือตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้นะครับเป็นต้นไปแต่จะเริ่มส่งผลกระทบในบางส่วนในคืนนี้ส่งผลให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ด้านกองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้คาดการณ์ปริมาณฝนตกในวันแมปรวมกับทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาและสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนรวมถึงตรวจสอบพื้นที่เฝ้าระวังดินถล่มและน้ำป่าไหลหลากของกรมทรัพยากรน้ำและกรมทรัพยากรธรณีพบว่าในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบหก กันยายนมีบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยเฝ้าระวังอุทกภัยดังนี้ หนึ่ง เฝ้าระวังน้ำหลากดินถล่มบริเวณภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลยชัยภูมินครราชสีมาอำนาจเจริญมุกดาหารและอุบลราชธานีภาคตะวันตกจังหวัดกาญจนบุรีภาคตะวันออกชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้จังหวัดระนองสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพังงาภูเก็ตและกระบี่ สอง เฝ้าระวังระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นน้ำล้นทางระบายน้ำส่งผลกระทบในพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำบริเวณท้ายอ่างเก็บน้ำประกอบด้วยอ่างเก็บน้ำแม่มอกจังหวัดลำปางอ่างเก็บน้ำมูลบนลำพระเพิงและลำแซะจังหวัดนครราชสีมาอ่างเก็บน้ำขุนด่านปราการชนจังหวัดนครนายกอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลและประแสจังหวัดระยองและอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดาจังหวัดปราจีนบุรีและอ่างเก็บน้ำขนาดกลางจำนวน ห้าสิบสี่ แห่งประกอบด้วยภาคเหนือ เก้า แห่งอ่างเก็บน้ำน้ำสันหนองห้วยช้างแม่ค่อมแม่ไฮแม่ต่ำแม่เรียงน้ำแหงน้ำลึกห้วยลึกและแม่ท้อภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน ยี่สิบหก แห่งได้แก่อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำสวยน้ำเลยห้วยทรายขมิ้นน้ำส้มป่อยน้ำพรม แก่งเลิงจาน หนองบ่อ ห้วยส้มโฮง ห้วยกระเบา ห้วยหินลับ ห้วยไร่ ห้วยทา ห้วยขาหน้า ห้วยถ้ำแค่ ห้วยเดือนห้า ห้วยโดน ห้วยละมืด ลำตะโคง ห้วยใหญ่ ลำเชียงสา บ้านสันกำแพง ห้วยบาอีแตน ลำเชียงไกลตอนบน ลำเชียงไกลตอนล่าง หนองกก ห้วยเพลียก ภาคตะวันออกจำนวน สิบหก แห่ง ได้แก่อ่างเก็บน้ำสารทราย ห้วยตู้ ทับลาน คลองละโอก เขาระกำ บ้านมะนาว ด่านชุมพล วังปลาหมอ คลองสะพานหิน ห้วยชัน ท่ากระบาก คลองเกลือ ช่องกล่ำล่าง คลองส้มปล่อย คลองสีเสียด และคลองวังบอน ภาคใต้สามแห่งได้แก่อ่างเก็บน้ำห้วยไทร คลองหยาและบางเหนียวดำ เฝ้าระวังระดับน้ำในลำน้ำมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น ล้นตลิ่งและท่วมขังในบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำ สามจุดหนึ่ง ภาคเหนือบริเวณแม่น้ำน่าน จังหวัดน่าน และจังหวัดอุตรดิตถ์แม่น้ำยม จังหวัดแพร่ และสุโขทัยแม่น้ำเข็ก และแม่น้ำแควน้อย จังหวัดพิษณุโลก แม่น้ำป่าสักจังหวัดเพชรบูรณ์ แม่น้ำสแกกรังจังหวัดอุทัยธานี แม่น้ำปิง คลองวังเจ้า และคลองสวนหมาก จังหวัดกำแพงเพชร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณแม่น้ำพอง แม่น้ำเลย จังหวัดเลย แม่น้ำชี ช่วงอำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ และแม่น้ำมูล ช่วงอำเภอพิมาย และลำเชียงไกล บริเวณโนนไทย โนนสูง จังหวัดนครราชสีมา แม่น้ำยัง จังหวัดร้อยเอ็ด ภาคกลาง บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยา จังหวัดชัยนาท สิงห์บุรี และอ่างทอง แม่น้ำน้อยและคลองผงเพง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ภาคตะวันออก บริเวณแม่น้ำปราจีนบุรี อำเภอเมือง และกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี เฝ้าระวังแม่น้ำโขง บริเวณจังหวัดเชียงราย เลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างฉับพลัน ทั้งนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือ ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โปรดดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ติดตามสภาพอากาศและสภาพน้ำอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมมากกว่า เก้าสิบ มิลลิเมตร ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา บริเวณพื้นที่จุดเสี่ยง และพื้นที่ที่ยังคงสถานการณ์น้ำท่วมอยู่ สอง ปรับแผนบริหารจัดการน้ำในแหล่งน้ำที่มีปริมาณน้ำมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเกณฑ์ควบคุมสูงสุดนะครับ ให้เหมาะสมและสอดคล้องกับสถานการณ์น้ำ พร้อมพิจารณาบริหารจัดการ เขื่อนระบายน้ำและประตูระบายน้ำ เพื่อพองน้ำ และบริหารพื้นที่ลุ่มต่ำ ให้เป็นแก้มลิงหน่วงน้ำ และรองรับน้ำหลากรวมถึงเร่งระบายน้ำในลำน้ำ แม่น้ำ และและสำหรับคลองชายทะเล ให้พร่องน้ำให้อยู่ในเกณฑ์ร้อยละสามสิบ เพื่อรองรับฝนตกในพื้นที่และน้ำหลากจากพื้นที่ตอนบน สาม หากเกิดน้ำท่วมบริเวณพื้นที่ใดให้พิจารณาปรับลดการระบายน้ำอ่างเก็บน้ำต่างๆให้มากที่สุดและใช้อาการชลศาสตร์จัดจราจรน้ำเพื่อลดผลกระทบความรุนแรงของอุทกภัยและเร่งระบายน้ำเพื่อให้สถานการณ์กลับสู่สภาวะปกติโดยเร็ว สี่ ตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงและความสามารถในการใช้งานของอ่างเก็บน้ำอาคารบังคับน้ำและติดตามตรวจสอบซ่อมแซมแนวคันบริเวณริมน้ำรวมถึงกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำเพื่อเตรียมความพร้อมรับน้ำหลากป้องกันน้ำท่วมให้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ห้า เตรียมแผนเผชิญเหตุรับสถานการณ์น้ำหลากเตรียมความพร้อมบุคลากรเครื่องจักรเครื่องมือรวมถึงความพร้อมของระบบสื่อสารสำรองเพื่อบูรณาการความพร้อมให้การช่วยเหลือและบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนได้ทันที หก ประชาสัมพันธ์สถานการณ์น้ำและแจ้งเตือนล่วงหน้าให้ประชาชนที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบเตรียมพร้อมอพยพได้ทันทีหากเกิดเหตุการณ์ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่แปดเรื่องพายุโซนร้อนกำลังแรงโกนเซินลงวันที่สิบเอ็ดกันยายน โดยเมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันนี้ สิบเอ็ด กันยายนพายุโซนร้อนกำลังแรงโกนเซินบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลางมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบห้ากิโลเมตรทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองดานังประเทศเวียดนามละติจูด สิบห้าจุดเจ็ด องศาเหนือลองจิจูด หนึ่งร้อยเก้าจุดเก้า องศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงและกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเมืองดานังประเทศเวียดนามในวันพรุ่งนี้ สิบสอง กันยายนหลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับในขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางทางตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือลักษณะเช่นนี้จึงส่งผลทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักปริมาณฝนตกสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยพื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบมีดังนี้ ในวันที่ สิบสอง กันยายนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดนครพนมสกลนครมุกดาหารกาฬสินธุ์อำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดมหาสารคามสุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคตะวันออก จังหวัดระยอง จันทบุรี และตราด ส่วน สิบสาม กันยายน พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักในบางแห่ง ภาคเหนือจังหวัดแพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก ตาก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดนครพนม สกลนคร มุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี และกาญจนบุรี ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราดอันหนึ่ง มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่ปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังแรง โดยทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร อ่าวไทยทางตอนบนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ชาวเรือขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง และเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยทางตอนบน ควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ สิบสี่ กันยายน ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ จะนำข้อมูลข่าวสารและประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆจากทางราชการ รวมถึงกรมอุตุนิยมวิทยา มาประกาศแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้รับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง ประกาศณวันที่ สิบเอ็ด กันยายน เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ส่วนในด้านของการคาดการณ์พยากรณ์อากาศประจำวัน จากกรมอุตุนิยมวิทยา โดยในวันนี้ฝนมากที่สุดอยู่ที่บริเวณภาคกลาง และบริเวณภาคตะวันออก ฝน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ รองลงมาที่บริเวณภาคเหนือ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก และกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และฝนน้อยที่สุดของวันนี้อยู่ที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ โดยภาคเหนือจะเน้นบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ กำแพงเพชรและตาก และจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เน้นจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น มุกดาหาร อำนาจเจริญ กาฬสินธุ์ ยโสธร นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคกลางจะเน้นนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี และนครปฐม รวมถึงจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ภาคตะวันออก เน้นนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก เน้นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง สุราษฎร์ธานีขึ้นมาและนครศรีธรรมราชลงไป บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก เน้นระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ รวมถึงจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ตั้งแต่กระบี่ลงไป บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล จะมีฝนตกหนักในบางเพจบางพื้นที่เข้ามาร่วมด้วยนะครับ ในด้านของการคาดการณ์ฝนใน เจ็ด วัน สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด กันยายน โดย สิบเอ็ดถึงสิบสี่ กันยายน ร่องมรสุมเลื่อนขึ้นมาพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่ปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงประเทศไทยทางตอนบนจะมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ คลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรง โดยบริเวณทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร อ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองสูงได้มากกว่า สาม เมตร หลังจากนั้น สิบห้าถึงสิบเจ็ด กันยายน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังปานกลาง ปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ประเทศไทยยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้น จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก สำหรับทะเลอันดามันจะมีกำลังปานกลาง คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร อ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองสูงได้มากกว่า สอง เมตรขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ปริมาณฝนตกสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ชาวเรือขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง จนถึงวันที่ สิบสี่ กันยายน พยากรณ์อากาศภาคเหนือ สิบสองถึงสิบสาม กันยายน ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ หลังจากนั้น สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กันยายน ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น เป็น หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ พยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สิบสองถึงสิบห้า กันยายน ฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง หลังจากนั้น สิบหกถึงสิบเจ็ด กันยายน ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ พยากรณ์อากาศภาคกลาง สิบสอง กันยายน ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่หลังจากนั้น สิบสามถึงสิบเจ็ด กันยายน ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น เป็น หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง พยากรณ์อากาศภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด กันยายน บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง ฝนตกหนักจะเน้นในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กันยายน โดยตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา และนครศรีธรรมราชลงไป บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก สิบเอ็ดถึงสิบสี่ กันยายน ฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมาบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ตั้งแต่กระบี่ลงไปบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล สิบเอ็ดถึงสิบสี่ กันยายน ฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง หลังจากนั้น สิบห้าถึงสิบเจ็ด กันยายน ฝนฟ้าคะนองจะลดลงเล็กน้อย เหลือ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกได้ในบางเขตบางพื้นที่นะครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ